บันนี้วันที่28มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่85ที่ข้าพเจ้านางสาวสาวรั์พิสุทธิศักดิ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจารยบูชาแดลครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอภรระาปยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทศบทสวดที่หนึ่งชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุอัตราคัสันตุเทวตาสัทธมังมุติยาสัสนะสิันตุสักขโมขะทงสักเคกามจารุเปยขิวิสิขารตะเตจันตลิเขวิมานีทีเปรัตเถจักามตจารุวะนะคะหเนีเทหาวัตถุนิิเขเตภูมมาเจยังตุเทวราชรัชราวิสเมยยะขคันทพนาคาติดทันตาสันติเจยังภูนิวะลวัจานางสาวธวเมสิมันตุธรรมะสวนรการูยามะทันตาธรรมะสวนรการูยามะทันตาธรรมะสวนรการูยามะทันตา บทสวดที่สองบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมงังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทสวดที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธรพระควาพุทธังพะควันตงังอภิวาเทมิสวาขาโตพะวัตาธมโมธรรมนัมมัสสามิสุปฏิปันโนพะวัตโตสาวักสังโฆสังฆังนัมามิ บทสวดที่สี่น้มังกรสิทธิคาถานโมตัสสะพระคัมภีร์ตัวราตัวสัมมาสมัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคัมภ <tem> ีร์ตัวธาตุสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคัมภีร์ตัวราตัวสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าไตรสารณคมนะปาถะพุทธังสารนังคาสามิธรรมังสารนังคาสามิสังฆังสารนังคาสามิทุติยมปิพุทธังสารนังคาสามิทุติยมปิธรรมังสารนังคาสามิทุติยมปิสังฆังสารนังคาสามิ ตัติยมปีพุทธังสนังขฉามิตติยมปีทำมังสนังขฉามิตติยมปีสังคังสนังขฉามิบทโซที่หกสัจจคุริยขฉานติเมสนังอัญญพุทโธเมสนางวรังเอเตนะสัจจวัชนะสติเมหังตุสัพพทานติเมสนังอัญญธรรมโมเมสนางวรังเอเตนะสัจวัชนะสติเมหังตุสัพพทานติเมสนังอัญญสังโฆเมสนางวรังเอเตนะสัจวัชนะสติเมหังตุสัพพทา โสศุที่7มหาสมัยสูตรเอวามเมสุตังเอกังสมยังพระขวาสเกสุวิหารติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิภูตสังเนะสัสติงปัญจมาเตหิพิภูตสติสเตหิสัพเพเฮวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนาสันิปปติตาโหนติพระโกวันตังทัศนายะพิภูตสังคันจะอัจฉริจตุนังสุทวารสการิกานังเทวนางเอตตทังโหศีอายังโขพระวาสเกสุวิหารติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิภูตสังเนะสัสติงปัญจมาเตหิพิภูติหสัพเพเเวะอรหันตห เทวตาเยปุยนาเสนาเปรติตาโหติภะควันตังคัสัญายาพิภูตสังคันจะยันนึงนะวิยามปิเยนาภควาเตนุปะสังกับเมยามะอุปสังกับิตวาคะคขวัโตสันติเกปเจขาคาถาภาเสยามาติอตาโคตาเทวตาเสยยทัพปีนามะคะละวาปุริโสสามัญชิตังวาปาหังภาษาริยาภาษาริตังวาพาหังสามินเชยะเอวะเมวะสุทธาวะเสสุเทเวสุอัตระหิตาคัคขวตโตภูรโตปะตุระหังสุ อตโคตาเทวตาพระบันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอตังสุเอกมันตังกิตาโคเอกาเทวตาพระพุโสันติเกอีมังคสังกภาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอีมังธัมมะสมยังทักขิตายะวะอัปราชิตสางคันติสาโกวะปราเทวตาพระพุโสันติเกอีมังคสังกภาสิตัตระพิขโวสมาถังสุจิตตังอัตโนชุมากะมะกะกังสุสาราติวะเนตังนิคะเหตวาอินทริยารหขันติพันธิตาติ อาตโคว่าปลาเทวตาพระโกโตสันติเกอิมังคัทังขาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปรีทางอินทขีรังโอหะจัมะเมชาเตจารันติสุทธาวิมลาจักุูมตาสุชันตาสุสุนาคติอาตโคว่าปลาเทวตาพระโกโตสันติเกอิมังคัทังขาสิเยเกจิพุทธังสนงคตาเสนาเตข้มิสันติอาปายาภูมิปะหายาบนุสังเทหังเทวะเทวกายังปริปูเรสันติติอาตโคพักวาพิขัอมันเตสิเยปุเยนะ พิขเวทัสสุโลกัตถาตูสุเทวตาสันิปฏิตาหุนติตถาคตังพัสนายัปพิขุสังคัญจะเยปิเตพิคเวเฮสุปฏิตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกัณตานังเอตัปปรมายวะเทวตาสันิปฏิตาเหสุเสยยถาปีไมหังเอตระฤหิเยปิเตพิคเวพระวิสันติอนาคตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิเตสัมปีพระกันตานางเอตตาปรมายวะเทวตาสันิปฏิตาพระพิสันติเสยยะถาปีไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิคเวเทวกายานัง นามามิกิตายิสามิพิคเวเทวกายนานังนามามิเตสิสามิพิคเวเทวกายานังนางนามามิตังสุนาธาสาธุกังมณะศิการโอธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขภิกขุพะพ,พโตปัจจสศสสมขวา,าเอตัโวจะ สีโลกาบรรลุกัามิยัตถภูมมาตตาสิตาเยสิตาชิริคัพราปิจิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสสลีณาโสมะโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาปิญโยปัญจสเตยัตวาวัณิกัปปวัณเนกปิรัตเทวะตโตมันจะยิสัทธาสามเกศสารเกนเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิโคโวเตจะอัตตะวักระดุงสุตวาพุทธะศาสนา เตสามประตูระหุยานังอามนุสานะทัศนังอาเปเกสตัมมทักขุงสหัสสังอัคติสักดีสตังเอเกสสาสนาอมนุสานะมัทสุงอาเปเกนตัมมะทักขุงทิสาสภาปิตาหุตันจัสมังกิญญาญาเมื่อว่าคิตวานะจักภูมาตะโตมันติยิสัทธาสาวเกสสเนรเตเตวกายาพิกันตาเตวิชายาถพิโคโมเยวมหังกิตยิสแมิคิราหิอนุปูปโสสตัสหัสสาวะยะขาภูมาปฏิละวัฏวะอิทิมาโตชิติมันโตนังโตยัสสินโนโมทัปนาพิกามุงพิโกนางสัมมิตินุนางฉาสหัสสาเหมาวตายะขาณ ตัวุติมันตวนังตัสยศิโนโมทัมนาพิกรมุงพิ่ขุนนางสานิติงว่นังสาตาคิราติสหัสสายะขานานตวันิโนยที่มันโตสุติมันตวนังตัสยศิโนโมทัมนาพิกรมุงพิ่ขุนนางสานิติงว่นังอิเจเตโสละสะสหัสสายะขานานตวันิโนยที่มันโตสุติมันตวนังตัวสศศิโนโมทัมนาพิกรมุงพิ่ขุนนางสานิติงว่นังเวสามิตาบรรจัสตาะขานานตะวันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตนัะตัสยสศิโนโมทัมนาพิกรมุงพิ่ขุนนางสามิติงว่นังกุมพิโรดาชัย ราชาค่าิกโกเบพุลสา,านิเวสนางพิณโยนางสัต,ตะสหัสสังยักขานางประยิรุปาสติคุมพิโรราชาค่าิกโกสมพระคสิณิติมนาง ปูริมันจัาทิสังราชทัตตารถโอภาษาสติทันทันัอาทิปติมหาราชาาชสิโสปุตตะปิตสะพราวนทนามามหาพลาีิมัมโตชุติมันโตนางโตยัสสสิโนโมทัมนาพิกามุผิกุนังสมิตินวนังพระคีนังต่ายที่สังราชวิบูลหัวตาภาสติปุมตะนัอาทิปติมหาราชาาัสิโสปุตตปิตสะพ้าโวลทันามามหาพลาอิทิมโตชุติมันโตนางโตยัสสสิโนโมทัมนาพิการมุนพิกุนังสมิตินวนางปชิมันจัาทิสังราชวิบูลวิบูล ตัวชุติมันตระนั่งตัวยศเสรษฐีเน,มน,นรมัมาาพิคมูลเป็ินังสม,มิติว่นังอุตราชจาัทิสังราชาปูเวโรแตปปะสาสติยักขคานางอธิปติมหาราชายาศยสิโสปุตรปิติสาพาะโวยทัทนามามหาภา ปีที่มันโตชุติมันโตนนะมันโตยัสสีมงคลธรรมนาพิกรมพิจาังสมิตรีวังปุริมาที่สังตัตละโถะกินเนยาวิรุฬะโกปัชิมีนาวิรูปะโคเวลาอุตรังที่สังจัตตารโดเตมหาราชาสมันตาจัตวรทิศาทัธรมนาอถังสุกับรเดกับปิรัตวเทวเตสังมัญญาวิมุทาสาอาภูวันจะนิกาสถามายาปิเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสะจันทโนกามาเสโถจักกินุคันตุนิคันตุจักปะนาโทโอปะมันโยจักเทวสุโตจักมาตาดิสิตตเสโนจักขัตตโกนโรราชาชโนสะโพ อาคูบัญจัิโขเจวะติมพัทูสุริยวัชสา,าเอเตจงเนจลาชาโนคันทภ,ภาสาราชุพิโมธามนาพิกามุงพิกุนังสัมมิติงวนางอาตาอาตาคูานาภาษานาคาเวสาราสหตัชกา กัมภลัสัตระอาคูปายาคาสญาติพิยามุนาทตารถาจะอาคูนาคาญสสิโนเอลาวโนมหานาโคโสมปะคัสมิติงวนังเยนะคัสราเชสหาสาหะรันติทิพาลิสาปคิวิสุทธะจัตโถเวหายาสาเตวะนามชาปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอาภะยันตทานาคราชานามาสิสุปนาโตเขมามกาสิพุโทสันฐานิวาจหิอุโภหันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุขุทังทิตาวชิราหัตเถนะสมุิังสุราสิตาคาตโลวะสวาสะวัตเสเตอิทิมันโตยัสสิโน กาลรกันชามหาพิสมาอสุลาธานะธานะเวขสาเวปัดจิติสุจิติจะมหะพาลาโทนามูจีสหะสตันจักริปุตตานางสัพเพเวโรจนามากาสนายเจวาพลิงเสนางลาหุพัทธอุปาขมุงสัมโยธานีพระธันเตภิกุนางสันนิจมนางอาโปสเทวามัตตีสเตโชวาโยตถาขมุงกุณาวุลนาเทวาโสมโนจะยะสัสสาสหะเมตตาการุณากายกาอาคุเทวายัสสิโนทัศเสเตสตากายาสเพเนอนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมโตยัสสิโน โมทัปนาภิกามุงีพิฆูรังสันนิจิงวะนางเบนทูจะเทวาสารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันท้าสูปนิสาเทวาจะท้ามาภูปรักิตาสุรัสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปรักิตา,น,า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 ,ตานักขัตตนิสุรักจิตตวาอาคูมันทวราหกาวาสุนังวัโมวสโิสโสสกุปปะคาปรินทัโทท้าเสตเดชตาปยาสัพเพน,นันตตวนันิหนยที่มันโตชุติมันโตนัต่นโตเดสสิสโนโหนโมทันาภิกามุงีพิฆูรังสันนิจิงวะนาง อาคาคูสหภูเทวาชะลามะคีสิขา,าริวาอาริตกาจโรชาจะอาุมมาปุภานิพาสีโนวัฒนาสหทำมาจะอาจจาจ,จ,จอเนชากาสุเลยายลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสีโนทัศเสเตยนาสททาวะยาสะเพ็นนตัตตะวนิโนอิทิมัโตชุติมัโตเน,วต,ว,น,ว,ตว,นวตัวยสสินโนทัศนาพิกามุพิกุลังเสั็จจริงนว สมานามหาสมานามุสาวามุสุตกะมาพิตาปทูสิกาอาคูอาคูมัณฑโลปทูสิกาอัสตาคูมัณโยเทวาเจเจจัลโลหิตตวาสิโนปาระคามหาปาลคาอาคูเซวายสัสสิโนท้าสิเตสนากายาสเปนนาตะวันนี้เหนื่อยที่มันโตชุติมันโตนั่งมันโตสัสสิโนโมธมนาพิกรรมเพื่ออยู่นางสำนึกจิงวนางสุกากระดุงหาุนาอาคูเวคขาณสาสหะโอทาตะไคหาพระโมคขาอาคูเทวาวิจักขนาสถาทามตาหารักษามิสกา จะยะสัชิโนฐานะยังอาคาปชนโนโยทิสาอภิวัตสติทัาเสตเจตากายาสเพนานตตวานิโนยที่มันโตชุติมันโตนั่งเตยยะสัิโนโอทัมนาพิกามุนทิกตุนังแสมวิตินว่นังเคมิยาติสตายามาปัตกาจะยะสัชิโนสามพิจาราละมาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมาลติโนอาคูอาทัคูปะริมิตาทัาเสตเจตากายาสเพนานตตวานิโนยที่มันโตชุติมันโตนั่งเตยยะสัิโนโอทัมนาพิกามุนทิกตุนังแสมวิตินว่นังสาเตเจนิ เทวานิกายาสัพเพนานาตะวันิโนนาบรรไวเยนะอภันฑ์เฉิงเยจันเยจัติสาสหะอุทะชาติมัคคีลังโอคาตินนาบนาสวังทักขโมคัตตลังนาคังจันทัวะอัศิตาติตังสุขพรมมาปรามตโตจักปุตตาอิธิมาโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะกโสปะคะสวิตินวะนังสัตสพามโลกานังหาปรมาพิติตติอุปปัปปโนชุติมันโตพิสนาการโยสัสสิโสทัสเสถาอิสราอาภูบัเจกับวะสวัตติโนเตสันจัมาสโตอาคาหันโตปาริวาริโตเตสัสสพเพยาพิกันเตสินเทเทเวสัพพามเก พระรานาภิกาุมีปัสสะกันหัสสะมันที่ยังเอธะกันหะพันทตทะทาเคนะมันทามัตุโวพันธามัตุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุนจิทะโกจินังอิติตะถาหาเสโนกันหาเสนางอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสลังกตวานาเพระวังยะถาภูริสโกเมโกธนะยันโตสัริชุโกตถาโสปจุทาวติอัศังคุโทอัศยังวเสตันจัตสพังบนยาเจ้าวะวัคคิตรามัน นว่าคิตตวานะจากภูมาตะตัมันจะยิ่ัพพาสังเกศศาสนาเตมลราสไสยาพิกันตาเตวิชานาถพิฆาโตเตจะอัตตะปะมะคุรุงสุตตวาพุทธศักาสนาวีตระลาเกหิปะกามุงเนสังโลมันติอินชยุนสัพเวชวิชิตตสังฆามาพิยาติตายสัสสีโนมรัตติสักภูเตหิสาวกาเตยเนสุตาติบทส่วนที่8ธรรมจักกับปวัจนะสูตร เอวะเมสิตังเอกังสัมัยังพัพภาวพารานาสิยังมิขัตติอิสิตตเนมิขัตเยตัตระัโถพัพวาปันจาวัคคิเยพิขูอวมันเตสิเทวเมวิถเวอันตาปะชิชเยนะนาสวิตตพาโยจายังกุมา กาเมสุกามาสขันิการนิโยโคฮโนคโมโบตุชนิโกวนาริโยวาทัสสันิโตโยจายังอัตตกิละมะทานิโยโคทุโขวานาริโยวานัสสันิโตเอเตเตพิโคเวมโกอันเตอานุปคัมมะมัชชิมาปฏิเตถาเตถาคาเตนะพิสัมพุทธาจักภูรัญมีญาติเกณนีอุปัสสัญญาปิญญาญาสัมโพธยานิพานยาสังวัตติ กตมาราจสานพิคเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณรพิสัพพุทธาจตุปรณิยานักกรณีอุสมายะปิญญาญาสัมโพธายะนิพพานญาสัมมัตติอายะเมวะอริโยธรรมทิโกมคโคสยะทิทังสมาธิสิสมาสังกโปสมมาวจาสมากัมมตโตสมมาชิโมสมาวายโมสมมาสติสมาสมาธิอายังโขสานพิคเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณรพิสัพพุทธาจตุปรณิยานักกรณีอุปัสมายะปิญญาญาสัมโพธายะนิพพานญาสัมมัตติ อีทังโขลนะพิโคเวทุกขังอริยสัจจังชาติปีตุกขาชราปีตุกขามนัสสัมปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขะโทมะนัสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัพโยโคทุกโขลภิยเหิวิสโยโคทุกโขยมปิฉังนราปฏิตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัญจุปัญหานักขันธาทุกขาอีทังโขลนะพิโคเวทุกข์สมุทโยอริยสัจจังยายังตัญหาโพนภพิพันธ์นันทิราคะสหคตาตระตะตาบิณฑนินเสยทิทางกามตัญหา เพราะว่ตัณหาพิวตัณหาอีกทางโขลพนัพิฆเวทุกขนิโรทอริยสัจจังโยตัสายาวะตัญหายอเสสะวิราคะาิโรทจาโคปฏิมิสโคมุติอนาโยอีกทางโขนะพิเวทุกขนิโรนธรมีปฏิปทาริยสัจจังอายะเววะอริยวัพิโวมารโสยติทางสมาธิ่สีสมาสังกโปสมาวจาสมากรมโตสมาจิโมสมาายโมสมาสติสมาสมาธิอีกทางทุกขังริยสัจจันติเมพิฆเวบุเพนันสุดเตสุทเมสุจักขุงอุทัปปิยานังทั สัจจังปฏิญญาติเมท่พพเวกุเพนัสุเตสุมเมสุจักขงอุทัพปยานังอุทัพิปัญญาอุทัพปิวิชาอุทัพปิโโลโกอุทัพปิตังโผพุิธังทุกขะอริยสัจจังปัญญาติเมท่พพเวกุเพนัณสุเตสุมเมสุจักขุังอุทัพปัทโยานังอุทัพปิปัญญาอุทัพปิวิชาทัพปิโโลโกทัพปิ ตังโขปนิธังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตัปันติเมพิโคเวปุเพนนุสุตเตสุตเมสุจักขุงอุทัพติยานังทัปติปัญญาทัพที่วิชาทัปิิอโลโกทัพปิตังโขปนิธังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะฏินติเมพิโคเวปุเพนนุสุตเตสุตเมสุจักขุงอุทัพติยานังทัปติปัญญาทัพที่วิชาทัปิิอโลโกทัปิตังิธังทุกขะที่โลโธอริยสัจจัติเมพิโคเวปุุุุุพเเเนสสสตขมจักง อุทัปพิยานังทัพธิปัญญาทัพธิพิชาวทัพธิโลโกทัพธิตังโขปณิทังทุกขันิโรโธอริยสัจจังสัจิกาตัปปันติเมพิโกเวปุเพอนันไมสุเตสิทเมสุจักขุงอุทัปพิยานังทัพธิปัญญาทัพธิพิชาวทัพธิโลโกทัพธิตังโขปณิทังทุกขันิโรโธอริยสัจจังสัจิกาตัปปันติเมพิโกเวปุเพอนันไมสุเตสิทเมสุจักขุง อุทัพปัทเธนังทัปัทปัญญาทัปทิชาอุทัพปทลโกทัปติอิทางลูกขนิโรทคามมนีปฏิปทาอริยสัจจติเมพิโเวปุเพนนันุสุเตสุธเมสุจักขงอุทัพปทนังทัพปทปัญญาอุทัพปัทพิชาุทัพปทลโกอทัพปตังโผปานิทังลูกขนิโรโทนิโรทคาไมนีปฏิปทาอริยสัจจังขาววิตันติเมพิโเวปุเพนนันสุเตสุธเมสุจักขุังอุทัพปัทเาอนังอุทัพโปัมส ขุอุท <minutes paid off> ้ปปัยานองทาปัญญาุท้าปัญญาุท้าปัโกาุทาปัญาูท้าัญญาูท้าจัญญาูท้าสุจญาูุ้าัญญูทาปังญาูทาปัญญาูาปัสญาูทัาปัญญาูน้าปัญญาูทาปัญญาูท้าปัญาเก้าัญเกูท้าปัาูท้าัญยาูทาสัญญาูท้าปัญญาูทาังสาูท้าสัมท้าปัญญาท้ปัญญาูเ้าปัญญาูม้ิปัญวาูท้าปัญูท้ัญาท้าปังญาูทาปัญาูาาปัญญาูทาัญญาูท้าหัญญาูทาปัเว เทวเกโลเกสมานเกสัพพมเกสศัสมูนาพระมันิยาปรชายาสัเทวมุสายย่างนุตรังสมาสมเจียพิสมุโตปจัญญาสิงยานันจับปนะเมทัศนังอุทัปาะทิอกุปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิภูณัพโมติธรรมโมจับควาอัตตมนาปัญจวัคคิยาพิภูภะกวตโตคาสิตังอภินันทุงีมัสหมินจับปนะเวยักกระนาสมิงปัญญามณียาสมุตโตโกนทัญญาสาวีระชางวิตตมลังธรรมจักคุงทัปปะทิยังปินสีสมุทะยะธรรมังสับตังนิโรธาธรรมมันติ ปวัตติเตจัปภะวตาธรรมัจเกปุมาเทวะสัทธมุสาวีสุงเอตัมกัตตาคารันิยังอิสิปตะเลม <in> ิคเทเยอนุตรังธรรมะจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสำเนินโนบะพรหมเนินวะเทวนนวะมาเรโนวะพรหมนาวะเกนะจิวาลูกัรสมินติภูมานังเทวดังสัวทังสุตตวะสจุมหาราชิกาเทวะสัทธมุสาวีสุงสตุมหาราชิกานังเทวนังสัวทังสุตตวาตาวัตินสาเทวะสัทธมุสาวีสุงตาวัตินสานังเทวนังสัวทังสุตตวายามานเทวะสัทธมุสาวีสุงยามันนางเทวดางสาวทังสุตตวะ ดิมานตติเทวาสัทธมุสาวิสุทธิีมานตติยังเทวนังสัทธังสุตวาปกรณีมิตตวัสวัตตีเทวาสัทธมุสาวิสุทธิปกรณีมิตตวัสวัตตีนางเทวนังสเจวาสัทธังสุตวาร์พระมกายิกาเทวาสัทธมุสาวิสุทธิเอตัมขโคตาภานศิยังอิสิปตนีมิขเทเยอนุตรังธรรมะจักรงบอว่ติตังกับตีอัปปติวัตตียังสัมเนนโนาพรหมเนนโนมาเทเวนะมามเรนโนมาพรหมนาวาเกณิจิวาโลกะสเมนติอิติหะเตนะขเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพระมารโทอะลกาส โลกะทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิตสัมปะวัธิอัปปามโนจะโอราโลโอปโสโลเกปตุละโหสี่อติกรรมวะเทวานางเทวานุภาวังอัตโคภวาอุทานอุทาณิสีอัญญาสีวัตโภคนทันโยอัญญาสีวัตโภคนทันโยติอิติหังอัญญาสมุทโคนทันยศะอัญญาอัญญาคนทันโยตเววานามังอโหสิติ โอสวดที ika, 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 aka, enzyme, ่เก้าพุทธานุสติติปิโสภขวาวาังสัมาสุภโวิชาจรสัพพโนสุกตวโลกะวิทูนันตโรปุริสธรรมสาระที่ัทธาเทวมุนิสานังพุทโธภุวาติโอสวดที่สิบธรรมานุสติสวากาโตวัวตาธโมสันติโกอากาลิโกอิหัสโกนัญติโกปจัตังเวทิโตโปวินวิจิกโอสวดที่สิบเ็ดสังขานุสติสปฏิปันโนตสาวกสังโคอุชุปติปันโนุคตาวะกสังโฆยายาปฏิปันโนสุกตสาวะกสังโคสามีจิปติปันโนสวกตัวสาวะ hansal ibarani wanita langkuni aget tanggung โอโซที่สิบสองสักกตวาสักกตวาสังฆพุทธารัตนาอุสธรรมอุตมังมะรังอิตังเทวมุสานังพุทธเตชนะโสตินาณสสันตุปัตตวาสัพเพทุขาอุปัสสนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังอุสธรรมอุตมังมะรังปริลาหูปะสมนังธรรมเตชนะโสตินาณสสันตุปัตตวาสัพเพพิยาอุปัสสนตุเตสักกตวาสังฆารัตนังอุสธรรมอุตมังมะรังอาหูเนยังปะหุเนยังสังฆเตชนะโสตินาณสสันตุปัสวาวะสัพเพโลคาวุปปะเมณตุเตโอสซที่สิบสามพระคาถาชินนบัญชร ใชยาสนากระตาพุทธาเชตวามารังสวะหานางจือถืสัจจาสภังรสังเยปิมิงสีนาราสภาตันฐังคารถโยพุทธาเทวีสตินายการสภเพปติทีตาเมหังมัสเกเตมุนสราสีเสไปฏิทิ่โตในหังพุทโธธโมุทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตในหังอุเบสะพัทลูกาโลอาทิยะเมอนุพุทโธสารีปุตโตจทัพพิเนกุญญาบิดาบากเสน พระพาลนโถจวามเกเทกินีสาวนีไมหางอาสุวรรณันเทลาบิลากศสโถจะมหานามูคาสุวรรณมโสตะเกเกสตโววิธิภาขัสนิสุริโยตังกรูนิสินโณสิสัมปันโนโสพิโตนิปุลโคโงกุมารกศตโถเทโรมะเหศีจิตวัตโกโสไมหางที่เนนิจังปฏิทถาสิขุนาการโโยุญโณคุลิมาโลจะอุปาลีนันทาศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานั่นเตตีนการมะมา เศสาสิติมหาเถร่าวิชิตาชินสาวกาอตาสิติมหาเถราชิตวันโตชิโรสาสลันตาสิตเตชินางขมัเคสิสานิตาลัตนาบุรโตอาสิทั้นเตสตะกทัชชากะจตอาสีวาเมงพุทธิมาลกังกันธมลปิตันจะาอาตานาติยสกังอาการเสชนางอาสิเศสาพครลสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสกปรกลลังกาตาวาตปิตาทิสันชาตาปัญชาติปะทวะอาสิสาวิเนยังงานตัวนันปะชินตรสาวสุโรมสกิจเจนะสิทาตังปุะ อิเจวะมันโตสุโตสุรัคโผชินังนุภพามินะสืตสอ,อปตัตตโกธรรมลูกพาเวนะสื่ตาลิสังโฆสังฆารุพาเวนะชืตันตระโยศธรรมานุภาวะปันโตจเลมิชื่นาปัญญาเฉลติบทโสดที่สิบสี่พาหุงม,มหากาพาหุงสหธสมาธิมิตรสาววิธันตังพรีเนกังลังวิธิตะโกโรัสเสนมารังทานาทิธรรมวิทินาชิตะว,วาม,มหินโผตัเนเตศสาโพติเติวังเทลานิ มาเลียมาลาติเลกามาพิยุสชาชิต拉萨ปะรติงโคลัมป์นาลาวากะมัคขะมะถัดทายยขังขันติสุทัมตวิทินาชิตตวามินโทตันเตชัสสาพู้ติเตชัมังขลานินาฬาที่หนึ่งข้ชาว์ลังอติมัสทุกตังค์ท้าวคิดจักกะมัสนีวัสุทังนันตังเมตังผู้เสกอนิจนาชิตตวามินโทตันเตชัสสาพู้ติเตชัมังขลานิ้ภูขีตะขะข้ามาติหัดท้าสุทนนังนันตังธาวาจิโยชนะปะถังผู้นิมาระวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตตวามินโทตันเตชมังสลานิ กตาตวานักกัดทะมุทะลัอิวัคับพิมยาจินจใจทุ่ทว่าจะนำใช้ในการนำมาเชสันเตนัสมวิทยาชิตวามิินทอตันเตนศษาโพตเตช่มังคลานิ สัจจังวิหารยมติสัจจกวาทเขตุงวาธาพิโรภิตมะนอติอันตะพูตังปัญญาปทีรชลิโตชิตวามินโทตันเตชะสสาภวิเตชัมังคลานีนันโธปนันทพูชังวิพุชังวิถีิงบุเตนะเนะพุชเคนะถมาปยัญโตอิทูปัเทศวิทินาชิตวามินโทตันเตชะสาภวิตเตชัมังคลานีทุขาทิฏฐิพุชเคนะเสถิสถานฐานพระมังวิสุทธิชุตติพิธีพกาพิธานังยานาเทษตรนวิทินาชิตวามินโทตันเตชะสสาภวิตเตชัมังคลานีเอตาปิพุชชะยะมังคะอัตถาถาโย วาจาโนที่หน้าที่เนสารเตมตันทีกิตตวานนเนรกับวิพิธานิจุปัตมานีโมกขังสุขังที่กมรยานโรสปันโยมหาการุณิโกนาโถหิกายสัพพานิยางปูเรตวาปาลมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนัสจักรวัชเชนะโหตุเตเชมังพลังชยันโตโพทียามูเรักยานังนั้นที่วัตโนเอวังตะวังวิเชโยโหอิเชยัสุเฉยตะมังคะเลอปรานชิตตปัลังเกสิเสวะทวิภูมะก็เรียกอภิเสเกสัพระพุทธนังอาคาปโตกมลเจติติสินักตังสุนังคังสุปปะคังสุตติตังธรรรมจาิสุ ทักทนางกายยากรรมังวาจากรมังปักตนังปักตีนางมนกรรมังปฏตตคีเตปักคีนางปัตีนานิจตวานนลพันตัดเถปักกคีเนเขาก็ตุสัพพะมังขลังรักขตุสัเทวตาสักพพุทธาุาวนาสธาสทีุ่ตุเตเขาก็ตุดสักพะมังขลังรักขตุสัเทวตาสักพพมามุขาวนาสธาสทีพุนตุเตเขาก็ตุดสักพะพังขลังรักขุดตุสัเทวตาสัพพัสังฆามุาวนาสธาสทีุ่ตุเต โสดที่15ปฏิทานนะคะฐา,ายาเทวตาสันติหารวาสิชีนิติเ,เ,เตยคเลโบธิคเลแต่หญิงตหิงตาธรรมะาเนนะพระวันตุบูชิตาโสติกรโนเตทาวิหารมันทะเลเทลาจัมชานาวากาจาักพิภวโอโสารามิกาทานทานาปฏีอุปาสกาสขัมคามาตเตสานิขมาจิสราสัมปานาุปตาสุกิตาพระวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอันทัศน์พาวาสังเสทัชาตาอัคตวบปาติกาลิญญาณิกังธรรมะวรังปจิตปะ ติจเตสัพเพปิผู้ขสาะโกรณตุสังขยังทาตุจิลังสังทมโมธรรมัทราจุปุคราสังโฆหงตุสมโควาอัธยาจะอิตายะจามเมระคตุสัพพโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุติงสังปาปุเเยามะธรรมเมจะอริยปเวทิเตปสันนาหงตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนสามคานังองเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิธาวายัสสัตตาระกัณ สามิทังเนตุเนตนินมาตาติตาจะอัตตะสังนิจังราขันตุปุตกังเอวังธรรมเนรราชโนประสังราขันตุสัพพทาบทศที่สิบหเทวตาอุโยชนาคาถาทุกขปะตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิ่พยาโสกปะตาจะนิโสกาโหตุสภเพติตาทิโนเอตาวาตาจะเห็นหีสัมปัตตังปุญญาสัมพตังสภเวทิวันโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีรังระขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขัตสันตุเทวตาภิตา โสดที่สิบเจ็ดสูงมังค่ารคาถาโหมดตุสับพังสูมังค่าังลักขับตุสับพเทวตาสัพพะพุทธามุขาเวนะเสติโหตุนิรันตะลังโหมดตุสับพังสูมังค่าังลักขับตุ่ยสัพพะเทวตาสัพพะธรรมามุขาเวนะเสติโหตุนิรันตะลังโหมดตุสับพังสูมังค่าังลักขับตุ่ยสัพพะเทวตาสัพพะสังพามุขาเวนะเสติโหตุนิรันตะลัง สัพเพพุทธาพระลัตษตาปจเจกานันจะยังพลังอหลนตานันจะเตชีน้าระข er ันพันธะนิสสพสสัพเพพุทธาพระล er ัตษตาปจเจกานันจะยังพลังอหลนตานันจะเตชีน้าระขันพันธะนิสสพสสัพเพพุทธาพระลัตษตาปจเจกานันจะยังพลังอหลนตานันจะเตชีน้าระขันพันธะนิสสพส สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังหลานตานันจะเตยเชนะรักขังพันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังหลานตานันจะเตยเชนะรักขังพันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังหลานตานันจะเตยเชนะรักขังพันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังหลานตานันจะเตยเชนะรักขังพันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังหลานตานันจะเตยเชนะรักขังพันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพรลปคตาปรเจกานันจะยังพลังลานตานันจะเตชนาราขันทานิสป,ปะโส ด้วยนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานนุภาพแห่งความเพียรละอนิสงแห่งการบูชาพระ,ระตนะไปด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตพิพระปฏิละพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้โคดจับพิภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอได้เทพเทวดาทั้งหลายโปรโดอนุโม,มทนาในการเสด็สาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโม,มทนาแล้วโปรโดอัญมณีขอให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระติตามยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ปูหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยยดด้วออาาานุุภพพแห่งงรรรรระะปปิิตจจสเเ็ศักก์ททญ บุญก um ุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอานเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอร้องถวายต้นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะองค์มิตรรัศมีทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยเทวสารสมบัติโบราณสมบัติมีนงตาเห็นธรรมเสด็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจติตวิปทิศคออนุโมทนาบบบุญกััคครรอวยเศรษฐีทุกท่าน